สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน Zombie Uprising เช่นเคยนะวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีฟาร์มเงินใน map นี้กันนะฮะเป็นประมาณ 3 เทคนิคนะฮะในการฟาร์มเงินนะซึ่งจะช่วยให้คุณแบบว่าฟาร์มเงินได้แบบถ้าเกิดคุณขยันจริงๆนะคุณสามารถฟาร์มได้ 1 ล้านต่อวันเลยนะฮะคือแทบจะแบบจุติวันละรอบเลยนะโอเคก็มาเริ่มเลยดีกว่านะฮะสำหรับทั้ง 3 เทคนิคในวันนี้นะอย่างแรกเลยนะฮะก็คือการใช้เงินแก้ปัญหานั่นเองนะเติม game pass นะฮะโดย2 game pass ที่ผมแนะนำเลยนะฮะก็คือ game pass VIP Member แล้วก็ Elite Member นะฮะซึ่ง2 game pass นี้จะช่วยให้เราหาเงินได้เยอะขึ้นนะก็คือ Elite เนี่ยจะทำให้เราหาเงินได้มากขึ้น 50% นะฮะแล้วก็ VIP เนี่ยจะทำให้เราหาเงินได้มากขึ้นอีก 25% ซึ่ง2 game pass นี้นะฮะสามารถทับซ้อนกันได้นะจะทำให้คุณเนี่ยหาเงินได้ง่ายขึ้นมากๆแล้วก็เทคนิคที่2เลยนะฮะก็คือการเติมพรีเมียมของ Roblox นะ โดยแบบนี้นะฮะถ้าเกิดคุณมีพรีเมียมเนี่ยพรีเมียมคือแบบอันนี้นะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะประมาณ100กว่าบาทต่อเดือนนะโดยพรีเมียมนะฮะถ้าเกิดคุณเข้าเกมมาเนี่ยคุณจะเห็นคำอยู่นะก็คือพรีเมียมเนี่ยจะทำให้เราได้เงินนะฮะมากขึ้นอีก 10% นะทำให้ถ้าเกิดลงกับ game pass แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบวกประมาณ 85% นั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะก็คือเทคนิคที่3นั่นเองนะเทคนิคที่3นะฮะก็คือการโซโล่นั่นเองนะฮะเล่นแบบโซโล่ในโหมด hard นะเพราะว่าการโซโล่เนี่ยมันจะทำให้ไม่มีใครมาแย่งยิงซอมบี้เราได้นะแล้วก็โหมด hard เนี่ยจะ drop เงินให้เรามากขึ้นด้วยแล้วก็ซอมบี้เนี่ยจะเดินมาไวขึ้นทำให้เวลาในการฟาร์มเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลงด้วยนะฮะ ซึ่งวิธีการเล่นแบบคนเดียวนะฮะคุณต้องเล่นในเซิร์ฟ V นะซึ่งวิธีการสร้างเซิร์ฟ V ก็กดไปตรงหน้า Zombie Uprising นะแล้วก็กดตรงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กด Create Private Server ตั้งชื่อเซิร์ฟไปนะฮะแล้วก็กดสร้างมานะคราวนี้เราก็ได้เซิร์ฟมาเล่นเองแล้วนะโดยเทคนิคในการโซโล่นะฮะผมก็แนะนำปืนก่อนนะก็ปืนที่ผมแนะนำให้ใช้นะก็คือปืนอันนี้นะ USAS 12นะเป็นปืน shotgun นะฮะของ tier 8นะที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยถ้าเกิดคุณแต่งเป็นนะถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าต้องแต่งไงนะก็สามารถไปดูในคลิปของผมได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงขวาบนแล้วกันถ้าเกิด ระบบ YouTube มันไม่บูดเกินนะแล้วก็ต่อไปนะฮะก็คือ perk นะฮะ perk ที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยก็คือ perk ของ tier 3นะเป็น perk ที่มีชื่อว่า Doom Slayer นะ Doom Slayer เนี่ยมันจะทำให้เราเคลื่อนไหวไวขึ้น 10% นะทำให้ซอมบี้เนี่ยมันจะเดินตามเรายากขึ้นมากๆเลยเพราะเราเดินค่อนข้างไวนะแล้วก็มาพูดถึงเทคนิคการโซโล่ในเกมกันเลยดีกว่านะก็อย่างแรกเลยนะฮะถ้าเกิดคุณเข้าเกมมาเนี่ยผมแนะนำให้ต้นเกมนะฮะคุณไปเติม เสาวิญญาณทั้ง4เสาก่อนนะก็คือไปยืนใกล้ๆเสาเนี่ยแล้วก็ฆ่าซอมบี้ใกล้ๆเสานะมันก็จะดูดวิญญาณของซอมบี้เข้าไปนะถ้าเกิดมันครบเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเต็มแล้วนะซึ่งเราก็ต้องทำให้มันเต็มทั้งหมด4เสาตาม map นะฮะเพื่อให้เราสามารถใช้เครื่อง Pack-a-Punch ในการอัปเกรดปืนได้นั่นเองนะซึ่งก็จะทำให้ปืนของเราเนี่ย damage แรงขึ้น 50% แล้วก็ magazine เยอะขึ้นอีก2เท่านะฮะแล้วก็ระหว่าง wave เนี่ยผมก็แนะนำนะฮะให้คุณเดินไป ซื้อ perk นะฮะก็คือตอนที่ wave ใหม่ยังไม่เริ่มเนี่ยยังไม่มีซอมบี้นะฮะก็แนะนำให้ซื้อ perk ที่จำเป็นก่อนนะซึ่ง perk ที่จำเป็นนะฮะก็ควรจะเป็น perk ที่แบบทำให้เรายิงเร็วขึ้น แล้วก็ perk ที่ reload ปืนไวขึ้นนะฮะจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะแล้วก็เวลาที่คุณยิงซอมบี้นะฮะผมแนะนำนะให้คุณเล่นในด่านที่มันไม่แคบเกิน แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะฮะมันจะทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็เวลานั้นนะฮะถ้าเกิดคุณ reload ปืนอยู่เนี่ยผมแนะนำให้คุณกดวิ่งนะฮะแล้วก็มองดูรอบๆนะมองดูว่าซอมบี้เนี่ยมันจะเข้าหลังเราหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดเราโซโล่เนี่ยมันจะไม่มีใครกันหลังเราเลยนะทำให้ซอมบี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะเข้าหลังเราได้นะแล้วก็ต่อไปนะฮะก็คือไม่แนะนำให้เปิด ป้อมปืนที่ช่วยยิงได้นะฮะเพราะว่าป้อมปืนเนี่ยมันจะมาแย่งเงินเราได้นะเพราะว่านั่นแหละมันจะแย่ง kill เราหลังจากที่เราได้ perk จำเป็นนะฮะครบทุก perk แล้วนะแล้วก็เสาวิญญาณทั้ง4เสาเนี่ยโดนเติมเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็ใช้เครื่อง Pack-a-Punch อัปเกรดปืนบางส่วนไปแล้วนะผมก็แนะนำนะฮะให้คุณยืนแคมป์ตรงที่จุดที่คุณถนัดเข้าไว้นะมันจะเป็นตำแหน่งที่แบบค่อนข้างดีเลยนะฮะจุดที่ผมแนะนำนะก็คือจุดที่มันอยู่ใกล้ๆกับตู้ยานะฮะตู้ที่เป็นรูปพยาบาลนะตู้นั้นนะฮะถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยเราจะได้ perk ชุบตัวเองมานะทำให้เวลาเราล้มเนี่ยเราไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะฮะเราสามารถลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองนะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้เนี่ยถ้าเกิดเราล้มขึ้นมานะเราก็สามารถที่จะรีบลุกขึ้นมาซื้อแล้วก็ยิงซอมบี้ต่อได้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณไปถึงด่านบอสนะฮะมันจะมีด่านบอสอยู่2ประเภทนะก็คือด่านบอสที่ซอมบี้มากันหลายๆร้อยตัวนะแล้วก็ด่านบอสที่แบบเป็นบอสตัวใหญ่ตัวเดียวนะถ้าเกิดคุณเจอด่านบอสที่เป็นบอสตัวใหญ่ตัวเดียวผมแนะนำนะฮะให้คุณเปลี่ยนปืนนะฮะเป็นปืน sniper นะที่มันเป็นปืน sniper แบบใส่ mag ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ shotgun เป็นนี่แหละนะแล้วก็เปิดตั้งค่านะฮะเปิด headshot only นะทำให้ปืนเราเนี่ยมันจะยิง headshot เท่านั้นนะฮะเพราะว่า sniper เนี่ยมันยิง headshot แรงมากๆนะฮะหลังจากที่คุณตั้งค่าเสร็จแล้วนะฮะก็เจอกับบอสนะแล้วก็พยายามยิงหัวบอสเข้าไว้เพราะว่าเป็น headshot only นะถ้าเกิดเราแบบว่าเล็งตัวเนี่ยมันจะปืนมันจะไม่ยิงให้นะแล้วเราก็ไม่ต้องสนซอมบี้ที่มันวิ่งตามหลังเราอยู่นะไอ้พวกลูกน้องมันเนี่ยพอลูกน้องนะฮะการที่เรามี Doom Slayer กับperk จากตู้สีฟ้านะฮะที่ทำให้เราวิ่งเร็วมากๆเนี่ยมันตามเราไม่ทันอยู่แล้วนะแล้วถ้าเกิดซอมบี้ลูกน้องเนี่ยมันเกิดมาเยอะสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดเพิ่มแล้วนะเพราะมันเป็น limit ของเกมเขานะแล้วพอเราฆ่าบอสเสร็จนะฮะแล้วก็ปิด Headshot Only ไปนะทำให้มันสามารถยิงได้ตามปกติสำหรับปืนเราแล้วก็เปลี่ยนปืนกลับไปเป็น shotgun นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดเป็นด่านที่ซอมบี้มากันหลายร้อยตัวเดินสู้มาเลยนะซึ่งการเดินสู้ที่แบบว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือถ้าเกิดซอมบี้ยังมาไม่เยอะมากเนี่ยให้ใช้ปืนยิงไปก่อนนะถ้าเกิดซอมบี้มันเริ่มมาเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องกดวิ่งนะฮะแล้วก็พยายามให้ซอมบี้เนี่ยมันรวมกันไปกระจุกเดียวนะแล้วเราก็ชักปืนระเบิดขึ้นมาแล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยนะทำให้แรงมากๆนะเพราะมันโดนซอมบี้หลายๆตัวนะทำให้การฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะไวขึ้นเลยนะฮะสำหรับวิธีนั้นนะก็เป็นมาให้สับเทคนิคในการเจอด่านบอสทั้ง2ด่านนะ แล้วก็การโซโล่นะฮะในโหมด hard นะผมทำให้คุณโซโล่เนี่ยประมาณถึง wave เกือบเกือบ30นะฮะหรือว่า25ก็ได้นะหลังจาก wave 25ไปแล้วเนี่ยผมแนะนำให้คุณออกเกมนะฮะแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็เริ่มใหม่นะเพราะว่าหลังจาก wave 25เนี่ยซอมบี้มันจะเริ่มอึดแล้วก็เก่งแล้วนะฮะทำให้มันจะไม่ค่อยคุ้มแล้วที่จะฟาร์มต่อนะเพราะมันนานเกินนะก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะสำหรับการสอน3เทคนิคในการหาเงินเร็วๆในแบบ Zombie Uprising นะ ซึ่งมันก็ต้องพึ่งความขยันด้วยแหละนะเพราะว่า map นี้ค่อนข้างจะฟาร์มยากพอสมควรในช่วงหลังๆนะแล้วถ้าเกิดคุณโซโล่ไม่เป็นนะฮะแบบว่าโซโล่แล้วมันไม่รอดเนี่ยพรุ่งนี้นะฮะผมก็กะจะทำคลิป เทคนิคในการเอาชีวิตรอดในโหมด Apocalypse นะเป็นแบบว่าเทคนิคการเล่น Zombie Uprising ให้เก่งขึ้นนะพรุ่งนี้น่าจะทำนะฮะเมื่อทำแล้วผมก็จะขึ้นไว้ตรงขวาบนนี้แล้วกันนะของคลิปนี้นะก็สามารถกดเข้าไปดูได้มันก็จะเป็นการกึ่งๆสอนเทคนิคโซโล่นะฮะทำให้การโซโล่เนี่ยค่อนข้างง่ายขึ้นมากๆเลยและคุณก็อาจจะสามารถโซโล่ใน Apocalypse ได้เลยนะสำหรับเทคนิคนั้นนะแต่ว่าวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะฮะสำหรับวิธีการฟาร์มเงินในปี 2023 นะฮะให้ได้วันละ1 ล้านนะใช้เงินเติม game pass แล้วก็ขยันฟาร์มคุณก็จะได้เองนะโอเคไปมาให้การสับคลิปในวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็บ๊ายบายฮะ